สวัสดีครับทุกคนนะเจอกันคลิปที่สามครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงจะพาไปอีกมุมหนึ่งทางนี้เนาะทางนี้ นะครับ เพราะว่าเราอยู่ตรงนั้นนานแล้วเนาะ <laughs> พาไปทางนี้นะครับ มุมที่สวยงาม ให้เพื่อนๆเราเห็นหลายๆมุมเนาะ เนี่ยรถอานนท์คงจอดอยู่นี่นะครับ ทุกคนจอดอยู่นี่นะ เราจะมาทางนี้นะครับ ที่นี่ก็คือเป็นลานนะครับ ตรงนี้เป็นลาน ลาน ทุกคนที่มาพักผ่อนเนี่ยก็จะมานั่งพักอยู่นี่ได้เนาะ เป็นของสาธารณะสามารถนั่งได้เลยครับทุกคนเนาะ อนุมโขงก็เจ็บเกี่ยวบรรยากาศอันนี้คือร่มสนนะครับตัวนี้ คือเวลาแดดร้อนๆเนี่ยเรามานั่งได้เลยไม่มีปัญหาครับมานั่งเอาเสื่อเอาอะไรมาปู เนาะพาลูกพาหลานมานั่งกินข้าวชิวๆได้เลยนะครับ ทุกคน อ่ะ ไปดูความสวยงามครับ ครับผม นี่คือความสวยงามของทะเลตอนค่ำๆครับ ครับผม ให้เพื่อนๆเราดูคลื่นทะเลเต็มอิ่มเลยเนาะ นะครับนี่ครับ คลื่นทะเลตอนค่ำๆนะครับ ให้ชมวิวไปพลางๆนะครับ ทุกคนให้ชม วิวไปพลางๆนะครับ อนุนุมผมก็จะเดิน ถ่ายคลิปก่อนนะครับ ทุกคน ชมวิดีโอนี้แล้วก็ดูคลื่นทะเลสวยๆนะครับ ทุกคนนะ ขอบคุณครับ นะครับทุกคน ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับทุกคน เนี่ยนะครับ คลื่นสวยงามมากเลย บรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ รอบๆหาดนะครับ สวยงามมากครับทุกคน นะครับอนุโขก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ เพื่อทุกๆคนก็จะได้ ดูความสวยงามเนาะ ของทะเลหาดพยูนนะครับทะเลหาดพยูนทางเจ้าหน้าที่เขามาทำความสะอาดนะครับ ทุกคนมาทำความสะอาดเราก็จะเห็นว่า มันสามารถ มันสามารถเห็นความสะอาดได้เต็มตาเลยนะครับ ทุกคนเนาะ เนี่ยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สวยไหมครับทุกคน สวยงามไหมครับ อย่าลืมกดไลค์ให้อนุนุโขงด้วยนะครับ เพราะว่าอนุนุโขงก็จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเราได้เห็นความสวยงามของทะเลแทบทุกวันนะครับผม เนี่ยครับทุกคน โอ้ นะครับ ยังไงบ้างเอ่ยสวยงามไหมครับ เนี่ยก็จะ มาเก็บบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆเราได้เห็นความสวยงามเนาะ ครับผม เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้นะ อี พี ที่สี่เนาะ มาถ่ายให้ทุกๆคนเห็นความสวยงามของทะเลไทยคลิปนี้อนุนุพงศ์ฝากหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ อนุนุพงศ์ก็จะได้ทำคลิปใหม่เพื่อนๆเราได้ดูกันต่อไปเนาะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ